ผมไม่เชื่อว่าอิสราเอลจะบุกได้ง่ายนัก เริ่มเชื่อว่าฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็ยังจะสู้สุดชีวิตเหมือนกัน เมื่ออิสราเอลบุกเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำแบบไหนก็ตามเนี่ยนะคุณจะไม่ต้องเขาเรียกว่าสู้แบบสู้สุดชีวิตอ่ะไม่งั้นไม่เหลือตัวอย่างกาซาเห็นอยู่แล้ว มันเป็นจังหวะที่เขาจะเปลี่ยนโฉมหน้าของตะวันออกกลางณตรงนี้กับอิหร่านถ้าอิหร่านเนี่ยเขาผลิตนิวเคลียร์ได้เนี่ยจะไม่มีใครทำอะไรได้เลยแล้วอิหร่านก็จะมีสถานภาพสูงขึ้น พอสถานภาพสูงขึ้นโดยไม่มีใครไปแตะเนี่ยก็สามารถจะส่งออกคล้ายๆอาวุธต่างๆให้กับฮูตีให้กับฮิซบอลเลาะห์อะไรต่างๆแล้วอิสราเอลก็จะลำบากไปอีกนาน เอาสุดท้ายเลยเนี่ยก็น่าจะไปที่อิหร่าน คือสมมุติว่าไม่ไปถึงอิหร่านอิหร่านไม่ออกมานะมันก็จะเหลือแต่ฮิซบอลเลาะห์เอาให้หมดก่อนเหมือนกับกาซาดังนั้นในสิ่งที่อิสราเอลจะต้องทำเนี่ยก็คือเขาก็คงจะต้องบุกทางภาคพื้นดินแน่ๆแต่ว่างานนี้อิสราเอลจะสูญเสียหนัก
คำถามที่อยู่ในใจหลายคนทั่วโลกตอนนี้นะคะ ก็คงพูดถึงปฏิบัติการของอิสราเอลค่ะท่านพงศกรที่สังหารผู้นำของฮิซบอลเลาะห์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ สังหารผู้นำของฮามาสไปคนก่อนหน้านี้แล้ว รวมไปถึงตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตี เบรุตต่อนะคะ อย่างไม่หยุดยั้งเลยนะคะ เป้าหมายสุดท้าย ท่านพงศกรมองว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนสำหรับปฏิบัติการนี้ของอิสราเอล
เอาสุดท้ายเลยเนี่ยก็น่าจะไปที่อิหร่าน ถ้าสุดท้ายเลยนะเป็นเป้าหมายคือความสุดท้ายอาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะบางทีมันไปสุดท้ายแล้วบางทีมันไปไม่ถึงมันจบก่อนก็แล้วแต่นะแต่ว่า
อิหร่านคือประเทศอิหร่านหรือผู้นำอิหร่านคะ
ถ้าเอา น่าจะเป็นประเทศเพราะว่าถ้าเอาตายใจของ อิสราเอลเนี่ย ปัญหาของอิสราเอลที่เกรงกลัวอยู่ก็คือโรงไฟฟ้าไม่ใช่โรง นิวเคลียร์ โรงงานผลิตนิวเคลียร์ซึ่งน่าจะเสร็จภายในไม่นานนี้ แล้วก็ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของ ถ้าอิหร่านเนี่ยเขาผลิตนิวเคลียร์ได้เนี่ยจะไม่มีใครทำอะไรได้เลยแล้วอิหร่านก็จะมีสถานภาพสูงขึ้น พอสถานภาพสูงขึ้นโดยไม่มีใครไปแตะเนี่ยก็สามารถจะส่งออก คล้ายๆอาวุธต่างๆให้กับ ฮูตีให้กับฮิซบอลเลาะห์อะไรต่างๆแล้วอิสราเอลก็จะลำบากไปอีกนานดังนั้นก็ใช้จังหวะเนี้ยจังหวะนี้มีดีอยู่สองจังหวะก็คือจังหวะแรกก็คือ ตัวของรัสเซียเนี่ยไม่สามารถมาช่วยได้ จังหวะที่2ก็คือเรื่องที่ฮามาสเนี่ยออกมาโจมตีอิสราเอล ร่วมกับฮิซบอลเลาะห์ยิงจรวดเข้ามายิงขีปนาวุธเข้ามาก็ไม่ขีปนาวุธเป็นจรวดธรรมดานั่นแหละยิงเข้ามาโดยเป็นการสนับสนุนฮามาส ดังนั้นเนี่ยมันมีความชอบธรรมที่อิสราเอลจะบุกกลับ อันนี้มันเป็นตามกฎหมายระหว่างประเทศนะถ้าตัวเองโดนโจมตีเข้ามาเนี่ยตัวเองก็สามารถบุกกลับหมายความว่าเป็นคู่กรณีกัน ทีนี้คู่กรณีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ฮิซบอลเลาะห์ ไม่ใช่เรื่องของ เลบานอนเหมือนกับที่เราบอกว่า บางทีเราไปสับสนเนี่ยอย่างฮามาสเนี่ยเป็นปาเลสไตน์ไม่ใช่ ปาเลสไตน์คือปาเลสไตน์ฮามาสคือส่วนหนึ่งของปาเลสไตน์ รวมถึงไอ้ปาเลสไตน์ก็จะมีเวสต์แบงก์อีกต่างหากเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มการเมืองหนึ่ง ในเลบานอนก็เหมือนกัน ในเลบานอนเนี่ยตัวที่เป็นตัวฮิซบอลเลาะห์เนี่ยคือชีอะห์ชีอะห์นี่คือสายความนิกายเนี่ยที่ตรงกับอิหร่าน แต่ในตัวของ เลบานอนเองก็จะมีสายซุนนี แล้วก็มีคริสต์ด้วย แล้วก็มีอีกหลายๆคนเป็นกงเป็นกลางที่ไม่ยุ่งกับใครด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ตัวของ เลบานอนเองรัฐบาลเองเนี่ยเอาละมีสมาชิกเป็น ก็เรียกสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเป็นตัวของฮิซบอลเลาะห์บางส่วนเข้าไปนะก็ไม่ได้ว่ากันหรอกแต่ว่าเวลาเขา เจนท่าทีไหมล่ะเขาไม่เคยบอกเลยว่าเลบานอนเนี่ยโดนลุกลานโดยอิสราเอลเขาไม่พูดเลย มันเป็นเรื่องฮิซบอลเลาะห์ตรงเห็นไหม แล้วก็อีกมีเรื่องก็คือว่าตัวฮิซบอลเลาะห์เองเนี่ยก็ได้รับการขึ้นชื่อว่าเป็นขบวนการก่อการร้าย หนักเข้าไปอีก โดยผู้ที่รับรองเนี่ยก็คือทางสหรัฐอิสราเอลเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็กลุ่มโลกอาหรับ ซึ่งเขาเป็นซุนนีเห็นไหมมันก็ซ้อนอีกทางนึงก็เอ๊ะมันแล้วมันจะไปมีใครมาช่วยได้อีกล่ะใช่ไหมแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเรื่องที่เรามองข้ามไปก็คือว่าสหประชาชาติเนี่ยก็ได้มีการลงจริงๆมี resolution มามีมติมาแต่ 1978 แล้วกระทั่งไม่สำเร็จมา 1982 เกิดปะทะกันอีกแล้วมา 2006 คืออิสราเอลไปบุกเขาก่อนแล้วไปยึดใช่ไหมแล้วก็ถอนออกมา 2006 แล้วก็ มติสหประชาชาติเนี่ยเขาจะต้องมีตอนนี้ก็ยังอยู่ เรียกว่า UN Infill มั้ง UNIFIL หรือสักอย่างคือUN Interim นะครับ Force ที่ในเลบานอนก็คือเขาบอกว่าอย่างนี้ฮิซบอลเลาะห์เนี่ยต้องถอนออกจากชายแดนที่ติดกับ อิสราเอล ถอนไปข้างบน แล้วก็กำลังสหประชาชาติเนี่ยมาตั้งอยู่ตรงกลาง แล้วก็อิสราเอลที่เคยอยู่ตรงในดินแดนเลบานอนถอยกลับอิสราเอลแล้วจบ นะทีนี้ตัวของอิสราเอลก็ถอยไปแล้วแต่ว่าฮิซบอลเลาะห์ไม่ถอยแล้วก็ยังยิงต่ออะไรเงี้ยมันเป็นหลายๆอย่างที่มันทำให้การที่รับการช่วยเหลือจากข้างนอกเนี่ยมันยากสำหรับฮิซบอลเลาะห์ก็เหลือแต่อิหร่าน ดังนั้นเนี่ยเวลาที่อิสราเอลจะบุกเนี่ยเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่ได้ลุกลานเลบานอน อันนี้ที่เราจะเข้าใจผิด แล้วเราก็จะคิดว่าเอ้ยมันสองประเทศรบกันเดี๋ยวต้องบานปลายแน่มันไม่ใช่ไงแล้วตัวรัฐบาลเลบานอนเองเขาก็เฉยๆอ่ะคุณจะรบก็รบไป คู่แข่งทางการเมืองผมหายไปด้วยเนี่ยค่อยชั่วหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้คือความคิดแบบค่อนข้างมองโลกในแง่ร้ายนะแต่มักจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็เลยปล่อยไปแล้วก็บอกทางใต้เนี่ยเขาไม่ไปยุ่งละ เรื่องของอิสราเอลจะทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าบุกมาข้างบนละกันส่วนการระเบิดกลาง เบรุตเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าทางนี้เขาไปประชุมกันอยู่ตรงนั้น ทางรัฐบาลเลบานอนเขาก็ยังไม่ได้ขยับอะไรมากเพียงแต่ว่าเขา ก็พูดแบบสหประชาชาติอ่ะขอมีความยับยั้งชั่งใจให้คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนอะไรก็ว่าไปนะครับ ดังนั้นในสิ่งที่อิสราเอลจะต้องทำเนี่ยก็คือเขาก็คงจะต้องบุกทางภาคพื้นดินแน่ๆเพื่อจะบดขยี้ก่อนที่คือสมมุติว่าไม่ไปถึงอิหร่านอิหร่านไม่ออกมานะ สมมติว่าอิหร่านไม่ออกมาอิหร่านไม่อยากจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะเหลือแต่ฮิซบอลเลาะห์เอาให้หมดก่อนเหมือนกับกาซา เอาให้หมดก่อนเพื่อที่ว่าถึงอิหร่านจะส่งกำลังมาช่วยอีกทีก็มันก็ฟื้นยาก นะเขาก็จะกะอย่างนั้นอันนี้คือที่หมายระหว่างทางนะเมื่อกี้ที่หมายสุดท้ายว่าคุณกีตาร์ถามที่หมายสุดท้ายคืออิหร่านครับลงนิวเคลียร์แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนเอาให้มันเหมือนกาซาน่ะพูดตรงไปตรงมาเลยคือต้องบุกทางภาคดินแล้วก็ลุยแต่ว่างานนี้อิสราเอลจะสูญเสียหนัก
ค่ะ
เพราะว่าตัวของฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเข้มแข็งกว่า ทางฮามาสหลายเท่าพูดง่ายๆคือ ขนาด ฮามาสยังแย่เลยเดี๋ยวนี้ก็ยังยิงกันอยู่ นะครับคือการรบเนี่ยถ้าเกิดมันใช้กำลังทหารเนี่ยติดต่อเป็นเวลานานเนี่ยประเทศจะโทรม มันจะทรุดอะเรื่องเศรษฐกิจจะทรุดแล้วเขาจะมีปัญหา แล้วก็กำลังก็จะร่อยหรอคนที่มีคล้ายๆว่าคนที่แม้จะเก่งอย่างก็ตามเนี่ยลูกหลงก็โดนแล้วก็ตัวเองก็จะหายไปกับคนเก่งๆที่จะมาทดแทนมันจะลดลงดังนั้นยิ่งรบนานไปเนี่ยความเก่งจะลดลง อันนั้นคือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่อิสราเอลต้องคิดแต่ผมคิดว่าเขาจะใช้วิธีการบอม เหมือนกับที่ทำในกาซาคือใช้ระเบิดลงไปก่อน แล้วตอนนี้เข้าใจว่านะเหมือนกับที่กาซาเลย เขาส่ง SMS แล้วก็ส่งแล้วก็โทรศัพท์ตรง ถึงประชาชนใน เลบานอนคือทางด้านใต้เนี่ยที่ฮิซบอลเลาะห์อยู่เพราะว่าฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเขาจะไปอยู่ตามบ้านต่างๆเหมือนกับที่ในกาซาน่ะที่เราจะพบว่ามีอุโมงค์อยู่ใต้อะไรล่ะ ไปที่เขตศูนย์อพยพอุโมงค์อยู่ใต้โรงพยาบาลต่างๆอยู่ใต้ชุมชนอะไรเป็นหมดทางนี้เหมือนกันเขาจะไปซ่อนอยู่ตามไอ้ที่เป็นศูนย์รวมที่อาวุธต่างๆเนี่ยจะไปซ่อนตามบ้านคน ดังนั้นเขาก็บอกว่าให้อพยพเข้าใจว่าส่งไปแล้วนะถ้าไม่มีข่าวยังไงก็หรือโอกาสหน้าจะคุยกับใครก็เอาข่าวนี้ขึ้นสักนิดหนึ่งว่าเขาประกาศไปแล้วนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าบุกทางภาคพื้นดินแน่นอน ดังนั้นเราก็จะเห็นศึกใหญ่ในขั้นต่อไปในเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่น่าจะเร็วนี้ เพราะว่าบอกให้อพยพแล้วก็ยังนั่งนิ่งเดี๋ยวก็โดนว่าอีกใช่ไหม อพยพไปแป๊บหนึ่งสัก
ค่ะ
2-3 วันหรือไม่เกินอาทิตย์เนี่ยมันน่าจะบุกแหละ เพื่อที่จะลุยทางฮิซบอลเลาะห์เตรียมพร้อม
ค่ะ คะ
ก็ต้องดูกันว่าใครแน่กว่าใคร แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่าตัวของเครื่องบินของอิสราเอลเนี่ยไปทำลายที่หมายใช่ไหมประมาณ 1,000-2,000 แห่งจริงนะ เพื่อที่จะทำลายท่อยิงจรวด
ค่ะ
พอทำลายท่อยิงจรวดมันก็จะมีเป็นที่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฐานของตัวฮิซบอลเลาะห์อยู่ตรงนั้นด้วย มันก็จะถูกทำลายให้อ่อนแรงไป เพียงพอที่จะบุกทางภาคพื้นดินได้ นะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าตัว อิสราเอลในฝ่ายข่าวกรองเนี่ยน่าจะมีข้อมูลครบแล้วแหละว่าใครอยู่ตรงไหนยังไง นะแล้วแต่ทำจริงมันอาจจะไม่ตรงนะเรื่องของเขาแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็แม่นนะ ใครเอาไอ้ตัวเพจเจอร์มาตรงไหนระเบิดเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็ประชุมที่ไหนยังไงปล่อยระเบิดได้เป๊ะนี่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่ง เรื่องของด้านการข่าวกรองเก่งมากครับ
ค่ะก็สะท้อนถึงเทคโนโลยีทางการทหารด้านความมั่นคงนะคะของอิสราเอลนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งที่มันจะมีการบุกเข้ามาทางภาคพื้นดินเนี่ยอันนี้ขัดกับเกณฑ์กฎหมายระหว่างประเทศไหมคะการยกกองทัพข้ามแผ่นดินไป
ไม่ ไม่ละไม่เพราะว่าคุณโจมตีเขาก่อน พอคุณโจมตีเขาก่อนปั๊บเนี่ยเขามีสิทธิ์บุกเลย มันเกิดจากการยิงจรวดเข้าไปไง คือยิงเรื่อยๆก็โอเคจริงๆก็ต้องบุกได้แต่เมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วเพราะยิงเขาไปอิสราเอลอยู่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ช่วงที่ฮามาสบุกเนี่ยแล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่าไปทำร้ายคนของอิสราเอลนี่เป็นพันคนเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็หมายความว่าเกิดโศกนาฏกรรมแล้วล่ะ พอมันมีเรื่องช็อกแล้วเนี่ยเรื่องช็อกปั๊บมันก็จะ เขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขในการที่จะ ดำเนินการมันก็แก้ตัวยากครับแล้วตัวรัฐบาลเลบานอนก็อย่างที่เรียนนะครับมันไม่ใช่ประเทศบุกประเทศ
อืม
มันเป็นประเทศเนี่ยไปจัดการกับคนที่โจมตีเขา แล้วคนโจมตีนั่นก็โจมตีจริงด้วยนะแล้วเป็นฝ่ายก่อการร้ายด้วย แล้วเจ้าของประเทศก็ไม่ได้ว่าอะไรอีก มันสองสามเรื่องซ้อนกันซึ่งทำให้ฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเสียเปรียบ ในด้านกฎหมายประเทศ
ค่ะ ส่วนทางปฏิบัติการของฮิซบอลเลาะห์ค่ะเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็จริงนะคะแล้วก็ ทางฝั่งของผู้นำก็สูญเสียไปก็จริงนะคะแต่ว่าจะอยู่เฉยปล่อยให้อิสราเอลมาโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวนะคะก็น่าจะเป็นไปได้ยากนะคะอาจารย์พงศกรประเมินท่าทีของฮิซบอลเลาะห์ยังไงผู้นำใหม่ของเขาด้วยแล้วก็การจะตอบโต้กลับ ทางอิสราเอลด้วยค่ะอาจารย์
ตัวโครงสร้างของผู้นำเนี่ยนะครับเข้าใจว่ามี19คนเสียชีวิตหมด รอดคนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเป็นทหารเป็นนายทหารรอดคนหนึ่งรอดคนเดียวด้วย นะครับแล้วที่เหลือก็แต่งตั้งไปคือแต่งตั้งไม่แต่งตั้งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าในช่วงเสียขวัญนะพูดง่ายๆคือนายทัพใหญ่หายไปแล้วนะอยู่ในช่วงเสียขวัญ
ค่ะ
อิสราเอลต้องรีบตรงนี้พอบุกปั๊บเนี่ยคนที่มาใหม่เนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเขาจะสั่งการผิด สมมติว่าผิดนะพอผิดปั๊บคนจะไม่เชื่อถือพอคนไม่เชื่อถือปั๊บเนี่ยจะเกิดความระส่ำระสาย แต่ถ้าคนใหม่มาแล้วเก่งเลยเนี่ยแล้วก็สั่งตุมๆชนะเลยเนี่ยอ่ะค่อยว่ากันถือว่าเสมอ ดังนั้นถ้าเป็นอิสราเอลต้องรีบบุกก่อนที่จะจัดตั้งผู้นำจัดตั้ง ผู้นำมาจบไปแล้วผู้นำยังไม่จบแล้วแต่งตั้งผู้นำเสร็จก็ต้องแต่งตั้งผู้นำทางทหารจริงไหมแล้วก็จะมีระดับชั้นอีกไอ้ตรงช่วงเนี้ยเป็นรอยต่อที่ยังไม่รู้จะสั่งใครยังไงเขาก็มีคนที่มาแค่รักษาการแทนอะไรเงี้ยอาจจะไม่เชี่ยวชาญเท่ากับคนที่เป็นลูกพี่ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสพลาด ดังนั้นเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดมันสั่งการไม่ได้เนี่ยจะมีปัญหาแล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่อิสราเอลได้ทำไปพร้อมกับเพจเจอร์นี่คืออะไร เพจเจอร์นี่คือการที่ทางอันนี้ก็เกิดเรื่องไอ้ที่มันเกิดเพจเจอร์นี่ก็เป็นเรื่องที่เกินไปก็คือผู้นำทางทหารมันเข้าใจว่าสักปีหนึ่งแล้วนะเขาประกาศว่าห้ามใช้โทรศัพท์มือถือเพราะจะถูกอิสราเอลเนี่ย ดักฟังได้ ใช่ไหม ก็เลยมาใช้ของอนาล็อกก็คือเพจเจอร์ แล้วพอเพจเจอร์มันเสียปั๊บแล้วก็ระเบิดตามมาด้วยไอ้วอกกี้ทอกกี้ด้วยนะ
ค่ะ
สองรอบแปลว่าอะไรครับระบบการติดต่อสื่อสารขาดสะบั้นหมดเลย
อืม
ตอนนี้ทำไงอ่ะ ปล่อยนกพิราบเปล่าหรืออะไร ใช่ไหมยุ่งกันนะไอ้ตอนนี้เลยยุ่งละพอยุ่งปั๊บเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าเป็นช่องว่างเป็นจังหวะเพราะเวลาจะเขาเรียกว่า
ค่ะ
เสียงของผู้บัญชาคือการสื่อสารเนี่ยนอกจากจะกลายเป็นเสียงผู้บัญชาแล้วมันคือประสาทในการขยับตัวสมองสั่งเนี่ยมือเท้าจะขยับเนี่ยมันต้องสั่งถึงไงแต่นี่ถ้าเกิดมันสั่งแล้วมันไปไม่ถึงเนี่ย การรบจะมีปัญหาแล้วมันไม่เกิดการ เขาเรียกว่าเป็นองคาพยพเดียวกันเนี่ยมันขาดวิ่นมันถูกเจาะได้ ผมเชื่อว่าอิสราเอลก็จะถือโอกาสเนี่ยจัดการแล้วก็ มัน คือ ฮิซบอลเลาะห์เก่งมากนะ มีความเข้มแข็งมากมีคน แล้วแต่เขาจะประเมินนะมันมีตั้งแต่ 20,000 จนถึง 70,000 แล้วแต่จะประเมินซึ่งเราก็ไม่รู้มันเท่าไหร่กันแน่ นะครับมันก็พอสู้ได้นานพอสมควรไม่ใช่ว่าจะ อ่อนแอเกินไปแต่ว่าถ้ารบตามแบบเนี่ย หน่วยรบที่เป็นรบแบบอสมมาตรก็คือว่าเป็นกองโจรขึ้นมาเนี่ยนะไม่มีทางสู้รบตามแบบได้ ไม่มีทางสู้นะอาวุธสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาจะหลบตามที่ต่างๆแล้วก็ถ้าจะหลบอย่างนั้นได้เนี่ยก็ต้องมีการทำแบบไม่ให้รู้ตัวมีการแอบตรงนั้นตรงนี้ระบบการติดต่อสื่อสารต้องดีมากแล้วก็มีคนวิ่งที่จะทำอะไรตรงนี้อะไรเนี่ย คือต้องลอบโจมตีอ่ะแล้วก็ลอบทำร้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีความ ก็เรียกว่าจะต้องมีความคล่องตัวแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดในการทำงานซึ่งช่วงนี้มันขาดวิ่งพอดี เนี่ยตรงนี้มันจุดอ่อนพอดีซึ่งคิดว่า ตัวอิสราเอลเนี่ยเขาน่า จะบุกไปแต่เขายังมั่นใจว่าฮิซบอลเลาะห์ยังแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานได้เพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยพอมันจำมันก็ถึงจนตรอกแล้วเนี่ยมันก็จะปรับตัวเองในการที่จะไม่รู้ละจะหาทางที่จะมาสู้ให้ได้กันแล้วกันอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นที่หมายที่2ก่อนถึงอิหร่านถ้าไม่ถึงนะก็ว่ากันตรงนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะที่หมายที่2เนี่ยนะคะที่บางฝ่ายก็มองว่าการสังหารผู้นำของฮิซบอลเลาะห์เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดจบนะคะแต่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของผู้นำใหม่นะคะที่มาด้วยความ บีบอัดความกดดันนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความฮึกเหิมนะคะจากที่อาจจะต้องใช้การต่อสู้แบบอสมมาตรอาจจะไม่ได้เน้นการโจมตีก่อนหรือเป็นเชิงรุกเนี่ยทำให้ขึ้นมาเป็นสายเดี่ยวเลยนะคะแล้วก็โจมตีแบบ aggressive ก้าวร้าวรุนแรงนะคะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการรบไปนะคะท่านพงศกรประเมินยังไงคะ ฮิซบอลเลาะห์ภายใต้ ผู้นำใหม่นะคะในช่วงจังหวะที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ
คือ เมื่ออิสราเอลบุกเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำแบบไหนก็ตามเนี่ยนะ คุณจะไม่ต้องสู้เต็มเขาเรียกว่าสู้แบบ สู้สุดชีวิตอ่ะ ไม่งั้นไม่เหลือตัวอย่างกาซาเห็นอยู่แล้ว นะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาจะมีอุโมงค์มีอะไรต่างมีที่แอบที่ซ่อนแล้วก็มีการติดต่ออยู่ใต้ดินอะไรต่างน่าจะมีโทรศัพท์ที่เป็นแบบอะไรอ่ะแบบไม่ต้องใช้แบบสื่อสารแบบ ใช้สัญญาณภายนอกอ่ะสัญญาณวิทยุไม่ใช่วิทยุใช้ทางสายเนี่ยก็จะช่วยปกปิดความลับได้แล้วก็พอติดต่อก็ได้ข้างใต้ เชื่อว่าทางใต้ดินเนี่ยจะมีอุโมงค์แล้วก็มีโทรศัพท์ที่ใช้ทางสายอยู่ก็อาจจะช่วยได้ในการจะหลบทางนู้นหลบตรงนี้แล้วก็อาจจะโผล่มาสังเกตการณ์ว่าอิสราเอลอยู่ตรงไหนแล้วก็หลบไปเพราะอิสราเอลเนี่ย ก็จะค่อยๆไป พอค่อยไปนี่ก็จะเกิดจุดอ่อนว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ตามได้ง่ายแล้วตัวเองก็จะหลบง่ายอะไรเงี้ยกว่าจะไปเจอก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยไอ้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เล่นเล่นซ่อนหาหรือหนูจับแมวแล้วไม่ใช่สิต้องแมวจับหนูสินะ แมวจับหนูเนี่ยนะเราจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่เชื่อว่าอิสราเอลจะบุกได้ง่ายนัก ยังไม่เชื่อเรื่องเชื่อว่าฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็ยังจะสู้สุดชีวิตเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นจุดอ่อนในช่วงนี้พอดีซึ่งก็มันก็ไม่มีจุดไหนแล้วที่อิสราเอลจะพร้อมจะควรจะทำควรจะลงมือถ้าไม่ใช่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะตอนไหน นะมันก็พอดีจังหวะของฮามาสด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขาจะ
ค่ะ
เปลี่ยนโฉมหน้าของตะวันออกกลางณตรงนี้กับอิหร่านนะอย่างที่เนทันยูก็พูดเนี่ยเป็นบทใหม่แล้วใช่ไหมเขาเปิดฉากบทใหม่ก็คือเขาจะปรับภูมิทัศน์ใหม่หรือว่าเป็นภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ของ พื้นที่นี้ก็คือเขาจะบุกแล้วล่ะพูดง่ายๆเขาจะบุกแล้วก็ให้เหลือแค่เท่าที่เหลือนะครับ